Lexus สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธ Lexus ภายในงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบ ณ Impact Challenger เมืองทองธานี ท่านจะได้พบกับประสบการณ์สุด Amazing รถยนต์คุณภาพ และการบริการที่ดีเลิศจากเราค่ะ งานนี้ Lexus ได้นำไฮไลท์ที่น่าสนใจมาให้ท่านได้สัมผัสกันอย่างมากมาย โดยเฉพาะรถยนต์ สาม รุ่นใหม่ที่ถือเป็นก้าวใหม่ที่สำคัญของ Lexus โดยรถยนต์ทั้ง สาม รุ่นนี้จะนำเสนอประสบการณ์ใหม่ให้ทุกท่าน คือการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าที่เต็มรูปแบบ สมรรถนะการขับขี่ที่ถือเป็นเอกลักษณ์ใหม่ New Lexus Driving Signature และงานศิลปะชั้นสูงในรูปแบบใหม่ๆค่ะ นอกจากนั้นรถยนต์รุ่นอื่นๆที่น่าสนใจก็ยังมีให้ชมกันอย่างครบถ้วน ทั้ง Lexus แอล เอ็ม รถตู้ที่หรูหรา ประณีต และเป็นส่วนตัวที่สุด รวมทั้งรถยนต์ เอส ยู วี ที่โดดเด่นทั้งเรื่องสมรรถนะ และความสบายอย่าง Lexus อาร์ เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ และ ยู เอ็กซ์ และรถซีดานที่ทั้งขับสนุก และนั่งสบายอย่าง Lexus อี เอ็กซ์ อีกด้วย เราไปรับชมกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่คันแรกค่ะ และนี่คือ Lexus ยู เอ็กซ์ สามร้อย อี รถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่หลายคนรอคอยค่ะ ชาร์จไฟได้ทั้งกระแสตรงและกระแสสลับ สามารถชาร์จได้แบบเร็วถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้าสิบ นาที และยังสามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งค่ะ ทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน เจ็ดจุดห้า วินาที และเรายังแถมที่ชาร์จแบบติดผนังนะคะ ที่บริการติดตั้งให้ฟรีถึงบ้านอีกด้วย นอกจากนั้นแล้วค่ะ ภายในรถยนต์นะคะ ยังมีเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก Mark Levinson อีกด้วยค่ะ Lexus ยู เอ็กซ์ สามร้อย อี เป็นการพัฒนาต่อยอดจากความเชี่ยวชาญด้านรถยนต์ไฮบริดค่ะ ที่ Lexus มีมายาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปี เราจึงกล้ารับประกันแบตเตอรี่ให้คุณนานถึง สิบ ปี โดยไม่จำกัดระยะทางค่ะ สำหรับราคา Lexus ยู เอ็กซ์ สามร้อย อี อยู่ที่ สามจุดสี่เก้า ล้านบาทค่ะ
และนี่คือ Lexus ไอ เอส ใหม่ รถสปอร์ตซีดาน ที่ไม่ได้สร้างจากในห้องวิจัย แต่สร้างบนสนามแข่ง จนได้สมรรถนะการขับขี่แบบใหม่ ที่ถือเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของ Lexus ซึ่งคุณจะได้สัมผัสจากรถคันนี้เป็นคันแรก นั่นก็คือ New Lexus Driving Signature ซึ่งสมรรถนะแบบใหม่นี้ Lexus ต้องการให้รถและผู้ขับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้มากที่สุดในทุกสัมผัส รถจึงถูกปรับแต่งอย่างละเอียดจนทำให้รถสามารถควบคุมได้อย่างใจ ให้สมรรถนะที่เร้าใจแบบ High Performance แต่ยังคงนุ่มนวลและนั่งสบายได้อย่างไม่น่าเชื่อ และยังมาพร้อมสีใหม่ที่ดูสปอร์ตเร้าใจยิ่งขึ้น เราเชื่อว่า Lexus ไอ เอส ใหม่จะเป็นรถคันโปรดคันใหม่ของคุณ เพราะนี่คือรถที่ครบและจบในตัว ทั้งแรงและสบายในคันเดียว ที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียง สองจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ
มาต่อกันที่รถยนต์ flagship ที่รวมสุดยอดความหรูหราและความทันสมัยเข้าไว้ด้วยกัน และนี่ก็คือ Lexus แอล เอส ใหม่ ซึ่งเป็นรถยนต์ซีดาน ระดับชั้น First Class ที่ถือได้ว่าเป็นศิลปะชั้นสูง ภายในตกแต่งด้วยแก้วเจียระไนพร้อมกับผ้าจับจีบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานฝีมือชั้นสูงของชาวญี่ปุ่น ตัวเบาะนั่งทำจากโฟมยูรีเทน ซึ่งจะช่วยดูดซับแรงกระแทก เป็นเบาะนั่งที่ระดับชั้น First Class ให้ความสบายสูงสุด และนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับสีภายนอกใหม่ Jin Eraser ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเงาของดวงจันทร์ สะท้อนลงบนผืนน้ำในยามค่ำคืน และเคลือบด้วยอลูมิเนียม พร้อมด้วยเคลือบสีถึง เจ็ด ชั้นด้วยกัน จึงทำให้ดูสวยฉ่ำวาวโดดเด่นไม่เหมือนใคร ซึ่ง Lexus แอล เอส ใหม่ยังมีไฮไลท์อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองนะคะ
นอกจากรถยนต์ สาม รุ่นใหม่แล้ว เรายังมีรุ่นที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ Lexus แอล เอ็ม รถตู้ระดับ First Class ที่มาพร้อมกับความส่วนตัวระดับสูงสุด ความสะดวกสบายที่หาใครเทียบได้ยาก ซึ่งล้วนเกิดจากการออกแบบที่ใส่ใจความต้องการของผู้ใช้เป็นหลัก Lexus แอล เอ็ม มีทั้งรุ่น สี่ ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่ง ราคาเริ่มต้น ห้าจุดห้า ล้านบาทค่ะ นอกจากนั้นเรายังมี เอส ยู วี ที่ขายดีตลอดกาล อย่าง Lexus อาร์ เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ และ ยู เอ็กซ์ ซึ่งล้วนโดดเด่นด้วยการผสมผสานสมรรถนะแบบ เอส ยู วี เข้ากับความสบายแบบรถซีดาน จึงทั้งขับสนุกและนั่งสบาย ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารค่ะ และคันสุดท้ายคือ Lexus อี เอส ซีดานขนาดกลางที่เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริหาร เพราะมีเบาะหลังที่โดดเด่น ทั้งความกว้างและความนุ่ม และยังมีห้องโดยสารที่เงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนระหว่างเดินทาง แต่หากจะขับเองก็สนุกเร้าใจได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากรถยนต์ที่น่าสนใจแล้ว ในปีนี้ Lexus ยังมีบริการรูปแบบใหม่ที่เราร่วมมือกับ Toyota Leasing เปิดโอกาสให้คุณเป็นเจ้าของรถยนต์ Lexus ได้ง่ายดาย ไร้กังวล นั่นก็คือ Kinto One Experience บริการเช่าซื้อแบบใหม่ระยะสั้นเพียง หนึ่ง ปี สำหรับก้าวแรกในการสัมผัสรถยนต์ Lexus ของเรา เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน สำหรับรุ่นที่ร่วมรายการสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บูธของเราค่ะ
ในด้านบริการหลังการขาย เรามี Lexus Service Corner ถึง สิบห้า แห่ง ครอบคลุมทุกภาคทั่วประเทศ พร้อมบริการ At Home Service รับส่งรถถึงบ้านไปยังศูนย์บริการ และสำหรับท่านที่จองรถ Lexus รุ่นที่ร่วมรายการในงาน จะได้รับ Lexus Exclusive Package หรือ แอล เอ็กซ์ พี ที่ขยายการรับประกันคุณภาพนาน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางค่ะ ฟรีค่าแรงและอะไหล่ในการบำรุงรักษา พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และบริการเลขาส่วนตัว สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเราค่ะ
Lexus พร้อมจะบริการท่านด้วยรถยนต์คุณภาพ และบริการที่เป็นเลิศ ตามหลักปรัชญา โอโมเตนาชิ และเรายังดูแลเรื่องสุขอนามัย และความสะอาดภายในบูธอยู่อย่างเสมอ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความประทับใจ และประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมจากเรานะคะ แล้วพบกันที่บูธ Lexus ในงาน Thailand International Motor Expo ในวันที่ สองถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีค่ะ